เป็นอีกหนึ่งความสามารถของเด็กไทยค่ะที่คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆมาช่วยเหลือในภาคการเกษตรนะคะไปต่อกันที่เรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์ตามนโยบายของรัฐบาลกันบ้างค่ะโดยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะได้มีการเริ่มการเรียนการสอนออนไลน์แล้วเพื่อเป็นการรับมือกับสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้กล่าวนะคะว่าจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบให้มหาวิทยาลัยทุกแห่งหยุดการเรียนการสอนแบบปกติและปรับมาเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ทั้งหมดรวมไปถึงการปฏิบัติงานที่บ้านหรือ work from home โดยทางมทรธัญบุรีค่ะได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดและมีความพร้อมสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์มีการจัดตั้งวอรุ่มแก้ไขและป้องกันปัญหาทั้งระบบโดยการเรียนการสอนภาคฤดูร้อนซึ่งจะเริ่มในเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายนจะเป็นการเรียนแบบระบบออนไลน์ทั้งหมดส่วนบุคลากรนะคะก็จะจัดให้ทำงานแบบ work from home ส่วนคนที่จำเป็นจะต้องเข้ามาปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัยจะมีการวัดอุณหภูมิสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าอาคารและในส่วนของอาคารต่างๆได้มีการฉีดยาฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดทุกวันและปิดห้องเรียนนั้นๆจนกว่าจะมีการเปิดภาคเรียนใหม่ในเดือนมิถุนายนนะคะ ทางด้านนทางด้านนายสุภสิทธิ์ศรีลานักศึกษาชั้นปีที่สี่สาขาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์นายกองค์การนักศึกษาได้มีการเล่าออกมานะคะว่าตอนนี้เหลือโปรเจกต์อีกตัวหนึ่งก็จะสำเร็จการศึกษาแล้วได้สอบนำเสนอโปรเจกต์ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams กับอาจารย์ค่ะด้วยอุปกรณ์ที่พร้อมและเตรียมตัวในการนำเสนอทำให้การนำเสนอนั้นไม่มีปัญหาผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ตอนนี้กำลังแก้เล่มส่งอาจารย์โดยส่งผ่านทางอีเมลนะคะเมื่อรูปแบบการเรียนการสอนเปลี่ยนไปก็อยากให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวและก็ปรับตัวหาความรู้ทางด้านเทคโนโลยีและโปรแกรมใหม่ๆที่จะอำนวยความสะดวกและไม่ก่อให้เกิดปัญหาในการเรียน นอกจากนี้ค่ะน้องสุภสิทธิ์ศรีลานักศึกษาชั้นปีที่สี่คนนี้นะคะยังได้เล่าเพิ่มเติมว่าขณะนี้โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากแต่ปัญหาก็คือระบบอินเทอร์เน็ตค่ะและปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทุกคนนั้นเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือแต่ความเร็วอาจไม่เสถียรต่อการเรียนออนไลน์จึงอยากให้เครือข่ายต่างๆเปิดบริการอินเทอร์เน็ตสำหรับใช้ในการเรียนออนไลน์ในราคาถูกค่ะ